เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมอ่าเจ้าตัว Switching Power Supply กันนะครับ ก็จะ เป็นของ อาอาจจะไม่มียี่ห้อนะครับ No Name เหมือนของจีนนะครับ ของจีนปกตินะครับ Name Plate นะครับ Name Plate เขียนไว้ สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ อ่า สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ ก็ อาการนะครับ อาการที่ว่าได้ ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือ จ่ายไฟไปแล้ว ทางด้านไฟ สิบสอง โวลต์ไม่มีออกนะครับ แอล อี ดี แอล อี ดี ติดนะครับ แต่ว่า แอล อี ดี ติดไม่ไม่สว่างมากนะครับ ก็คือสว่างเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมเสียบเดี๋ยวผมทำสาย สองร้อยยี่สิบ ไว้ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมนะครับ ซูมดูไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าเมื่อกี้ปุ๊บมันสว่างขึ้นมานิดเดียวนะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมลองถอดปลั๊กนะครับ อ่าถอดปลั๊ก เดี๋ยวมันยังประจุไฟยังมีอยู่ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับ อ่าไฟจะค่อยหลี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 นะครับ อ่าหลี อ่าก็คือประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าเสียบเมื่อกี้ปุ๊บมันสว่างขึ้นมานิดเดียวแต่มันหลีนะครับ เดี๋ยว อ่าผมจะเอามิเตอร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวซูมออกแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวตั้งมิเตอร์ไปที่ เอ ซี นะครับ ดูตัวเลขนะครับ ดูตัวเลขที่มิเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะ วัดไฟเข้าก่อนนะครับ เอ ซี นะครับ อ่าตอนนี้มิเตอร์อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ โวลต์นะครับ ต่อไป ตั้งไว้ที่ ดี ซี นะครับ อ่าสามช่องแรกนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ สามช่องต่อมาเป็นไฟลบนะครับ ได้ประมาณ สามจุดสี่ โวลต์นะครับ ไฟออก สามจุดสี่ โวลต์นะครับ อ่า นั่นคือ supply น่าจะมีปัญหานะครับ พัดลม พัดลมไม่ติดนะครับ พัดลมที่ตัวมันไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาแกะดูนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูว่าข้างใน อ่า มันมีอะไรเสียหายนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะเครื่องแป๊บครับ การแกะนะครับก็คือมีน็อตนะครับ มีน็อตสองตัวด้านหลังนะครับ หลังจากแกะปุ๊บ เราก็สไลด์นะครับ สไลด์ฝาออกด้านหลังปุ๊บนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอซูมดูนะครับ สำรวจนะครับ สำรวจพวกที่ตูด capacitor นะครับ ว่ามีบวมมีแตกมีทะลุหรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูนะครับ เฉพาะ capacitor นะครับ ยังไม่มีนะครับอ๋อเดี๋ยวเราก็เห็นฟิวส์หนึ่งตัว เดี๋ยวเราลองลองวัดฟิวส์ก่อนนะครับอ่ามิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มอ่าฐานน่าจะอ่อนครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวัดความต้านทานของฟิวส์เฉยๆนะครับอ่าถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าฟิวส์ฟิวส์ยังอยู่ดีนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราเช็ค C ไปแล้วนะครับ เราก็ดูพวกอ่าพวกความต้านทานนะครับ ดู R นะครับ ดู R ว่ามีช็อต มีรอยไหม้ มีรอยเขม่าควันดำอะไรหรือเปล่านะครับ จากการดูนะครับ การดูเบื้องต้นก็คือณตอนนี้ยังไม่มีรอยคราบเขม่าช็อตหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าฟิวไม่ขาดนะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราก็จะต้องอ่าแกะพัดลมออกนะครับ แล้วก็พลิกวงจรมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะดูลายปริ้นว่ามันมีอ่าตะกั่วหลุดล่อนอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็วัดนะครับ วัดอุปกรณ์อ่าที่ติดซิงค์ระบายความร้อนนะครับ มันมีช็อตมีอะไรหรือเปล่าอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะอ่าเจ้าตัวยึดซิงค์ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแผ่นปริ้นมาหงายดูนะครับ หลังจากที่เราแกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซูมนะครับ จะซูมดู เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเราก็ตรวจเช็ค รอยไหม้นะครับ มีมดนะครับ มีมด มีจิ้งจกเข้าไปใต้แผ่นปริ้นช็อต หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ เท่าที่ดูกว้างๆ ตอนนี้ยังไม่เจอรอยช็อต ไม่เจออะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมใช้ แว่นขยายนะครับ ส่อง เจอนะครับ เจอจุดเสียหนึ่งจุดนะครับ เป็นทางด้าน ทรานซิสเตอร์ หรือ power transistor หรือ MOSFET อะไรสักอย่างนะครับ ทางด้าน output นะครับ ที่จะมาควบคุม ควบคุมเจ้าไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไม่รู้ว่าตาเปล่าจะมองเห็นยากนะครับ เมื่อกี้ผมใช้แว่นขยายส่องถึงจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผม ผมจะลองซูมนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมหาแหนบนะครับ เดี๋ยวจะ อ่า ไปจับขาให้ดูนะครับว่าตะกั่วมันร่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซูมนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่ครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้ใช้มือถือนะครับ อ่า แผ่นปริ้นมันจะสั่นนะครับ เดี๋ยวขอซูม มาซูมสุดแล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ขามันล่อน มันโยกได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ขามันล่อนนะครับ ตะกั่วล่อนนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ก็ อ่า มีตะกั่วร้าวนะครับ ยังไม่เชิงล่อนนะครับ มันร้าวนะครับ แต่ว่าขานี้ มันล่อนนะครับ มันล่อนก็คือ อ่า มันขานี้จะไม่ติดกับลายปริ้นนะครับ ก็คือมันลอยอยู่กลางๆนะครับ ก็คือเดี๋ยว อ่า ผมจะนะครับ ไล่ย้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องแว่นขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไล่ย้ำ จุดบัดกรีที่เป็น อ่า พวก power transistor หรือว่า MOSFET ก็แล้วแต่นะครับ อ่า จุดที่คาดว่านะครับ จุดที่คาดว่า จะมีความร้อนนะครับ ก็ จากที่ไลน์ปริ้นนะครับก็มีนี่นะครับ ทรานซิสเตอร์ใหญ่สองตัวนะครับแล้วก็ ไดโอด bridge นะครับ R นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับสองตัว ก็คือคร่าวๆก็คือสองกล้องแล้ว ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือไล่ย้ำหมดเลยนะครับแต่ว่าเจ้าชุด พวกชุด R พวกอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอร่อนนะครับไอ้ที่เจอร่อนก็จะเป็นพวกที่เกิดระบายความร้อนนะครับที่ว่าตัวมันมีความร้อนส่วนใหญ่ก็คือจะร่อนนะครับก็เดี๋ยว ผม ขอเวลา ไล่ย้ำนะครับ ไล่ย้ำเจ้าตัว ตะกั่วที่มันร่อนอีกทีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาเทสดูนะครับว่าหลังจากที่เราย้ำตะกั่วไปแล้วมันมันหายหรือเปล่านะครับว่ามันมีอะไรช็อตเพิ่มหรือเปล่านะครับ อ่าจากเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าผมได้ทำการ อ่าไล่ย้ำบัตรกีใหม่นะครับบัตรกีลายปริ้นที่มันร่อนนะครับตะกั่วหลุดใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบผลปรากฏว่าเจ้าอ่า เจ้าไฟทางด้านเอาต์พุตนะครับ ก็ยังได้ประมาณสามโวลต์กว่าๆเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็เจ้าตัว ตัวนี้ที่ทีทีแรกเราบอกเป็นทรานซิสเตอร์นะครับมันไม่ใช่นะครับมันเป็นไดโอดสองตัวนะครับ อ่าจากการตรวจเช็คโดยเบื้องต้นแล้วนะครับเจ้าเป็นอ่าทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์สองตัวนะครับไม่ช็อตนะครับ ไดโอดไดโอดที่ว่าขาหลวมนะครับก็ อ่าทำงานปกตินะครับไม่เสียนะครับเช็คคร่าวๆลายปริ้นใหม่นะครับไม่มีช็อตไม่มีอะไรนะครับ R R พวก R นะครับพวก อ่าพวก เนี่ยพวกนี้นะครับตรวจเช็คทุกตัวค่าความต้านทานอะไรได้หมดนะครับได้ทั้งหมด แต่ว่ามาเจอนะครับมาเจอเจ้าอ่านี่นี่เดี๋ยว นี่ครับ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ เกือกม้า รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ ค่าความต้านทานไม่ได้นะครับ วี อาร์ เกือกม้า ที่ตัวมันเขียนน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์สองนะครับ อ่าหนึ่งศูนย์สองนั่นก็หมายถึงว่าค่าประมาณ หนึ่ง เค นะครับ ค่าประมาณ หนึ่ง เค นะครับเดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับ อ่านี่นะครับ อ่ามีจะมีทั้งหมดสามขานะครับสามขาแต่ว่าอ่าช็อตขาคู่นี้ไปนะครับ เพื่อที่จะอ่าใช้ ขานี้นะครับมันจะเลื่อนลงความต้านทานเลื่อนลงตามที่เราปรับได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าสัมผัสขากลางเสียยังไงค่าขาที่ว่าเป็นขาหลัก หนึ่ง เค ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอามิเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวขอซูมนะครับ อ่า ดูมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเข็ม วัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ เค นะครับ สิบ เค อ่า สิบ เค นะครับ ก็คือ โดยที่ตัวมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เค นะครับ แต่ความต้านทานมันสูงเกินตัวมันนะครับ นั่นหมายถึงว่า อ่า เจ้าตัว วี อาร์ น่าจะมีปัญหานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอเวลาถอดตัว วี อาร์ มาเช็คแป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่เราถอดเจ้า วี อาร์ เกือกม้านะครับ ของ power supply นะครับ อ่า ค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมที่เขียนที่ตัวมันคือ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ หนึ่งศูนย์สอง นั่นก็ประมาณ อ่า หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค อ่า แล้วก็มันมีสามขานะครับ นี่นะครับ เจ้าขาคู่ สองคู่ล่างนี่นะครับ จะเป็น อ่า คาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน คาร์บอนหลักนะครับ มันจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เค นะครับ วัดขานี้กับขานี้จะต้องได้ หนึ่ง เค นะครับ ส่วนขากลาง ขากลางจะเป็น อ่า เจ้าตัวเลื่อนหน้าสัมผัสนะครับ ว่าเราจะต้องการ หนึ่ง เค หรือว่าน้อยกว่า หนึ่ง เค นะครับ เลื่อนไปตรงคาร์บอนตรงไหนครับ มันก็จะค่อยๆเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาขาไหนไปใช้งานนะครับ แต่ว่าในวงจรน่ะ ก็คือจะช็อตสองขานะครับ ช็อตสองขานี้นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า อ่า ยังไง หนึ่ง เค ไปแน่นอนนะครับ ส่วนค่าจะลดลง นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราปรับนะครับ เดี๋ยวจะมาลองวัดดู อ่า ค่าความต้านทานเดิมมันนะครับ ว่า อ่า ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ มันขึ้นไปนะครับ หน่วย เดี๋ยว เดี๋ยวมันสะท้อนแสงนะครับ อ่า นะครับ จับใหม่นะครับ หน่วยเป็น M นะครับ นั่นคือคือเมกะโอห์มนะครับ มันเยอะไปนะครับ สองกว่าเมกะโอห์มนะครับ ซึ่งค่าจริงๆแล้วก็คือ หนึ่ง เค นั่นหมายถึงว่าเจ้าคาร์บอนที่อยู่ด้านในนะครับ มามันน่าจะเสื่อมนะครับ เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองวัดตัวใหม่ให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวสีฟ้านี่ซื้อมาใหม่นะครับ รหัสเดียวกันนะครับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ค่าที่ได้ระหว่างขานี้กับขานี้นะครับ จะต้องประมาณ เก้าร้อย กว่านะครับ หรือไม่ก็ หนึ่งจุด เค นิดๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย เก้าร้อยสามสิบห้า โอห์มนะครับ นั่นคือว่า อ่า ใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว วี อาร์ เกือกม้าตัวนี้ไปใส่นะครับ แล้วก็ดูว่าแรงดันมันจะกลับมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน อ่า วี อาร์ เกือกม้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่อมชุดนี้ให้ดูอีกทีนะครับ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ ประมาณสัก สิบ เค ใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่า ไปตรวจเช็ค วี อาร์ แล้วว่า วี อาร์ มันเสียนะครับ ก็คือหลังจากเราเปลี่ยน วี อาร์ ไปแล้ว ถ้าเกิดวัดจุดนี้นะครับ ค่าที่ได้จะต้องต่ำกว่า หนึ่ง เค นะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองดูที่มิเตอร์นะครับ สี่ร้อยหกสิบแปด โอห์มนะครับ นั่นหมายถึงว่า อ่า อ่า ความต้านทานใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด อ่า ความต้านทานจะต่ำกว่านี้ เราก็ต้องไปปรับ วี อาร์ นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าค่ามันไม่เกิน หนึ่ง เค แน่นอนนะครับ นั่นหมายถึงว่า อ่า วงจรก็คือ เดี๋ยวเราต้องทดสอบอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเอาบอร์ดไปไว้ที่ อ่า วางที่ดีๆนิดนึงครับ เพราะตรงนี้มันเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีนะครับ ว่าแรงดันออกหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเจ้าตัว วี อาร์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ทดสอบแรงดันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเช็คที่ แอล อี ดี ก่อนนะครับ เพราะว่าทีแรกที่เราเสียบในครั้งแรก มันจะติดรีลีนะครับ อ่า หลังจากเราเปลี่ยน วี อาร์ อ่า ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะติดสว่างหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กนะครับอ่า ไม่ทราบว่าแสงสะท้อนเห็นหรือเปล่านะครับ ไฟเขียวมาแล้วนะครับ ไฟเขียวสว่างมากกว่าครั้งแรกที่เราได้ทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัด วัดแรงดัน อ่า ไฟเข้าก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบห้านะครับ แล้วก็แรงดันไฟออก ตอนแรกเราวัดได้ประมาณสามนะครับสามโวลต์นะครับสามโวลต์นิดๆเดี๋ยวเราจะวัดนะครับ อ่ะตอนนี้มา สิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็แรงดันที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับลอง อ่าวัดมิเตอร์แล้วก็เอา เอาไขควงนะครับไขควง ปรับค่าดูนะครับว่าโวลต์มันจะขึ้นลงได้ไหมนะครับ สังเกตที่ อ่ามิเตอร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่าขึ้นไป สิบสอง แล้วนะครับ ก็คือสามารถปรับขึ้นได้นะครับเดี๋ยวจะปรับลงนะครับ อ่าก็ปรับลงได้นะครับสิบ สิบกว่าโวลต์นะครับแต่ว่าที่ใช้งานก็จะอยู่ราวๆสักสิบสองนะครับ อ่าสิบสองนะครับ ก็คืออ่าตอนนี้เราใช้งานได้แล้วนะครับมา มีแรงดันที่สิบสองโวลต์นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าวงจรนี้นะครับ อาการเสียก็คืออ่าอย่างแรกเกิดจาก ตะกั่วนะครับตะกั่วหลุดล่อนนะครับ แล้วก็อาการที่สองก็เกิดจาก อ่า วี อาร์ เกือกม้านะครับเสื่อมนะครับมันก็เลยทำให้ค่าผิดเพี้ยนไปนะครับไม่สามารถ อ่าไบอัสกระแสออกมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอยู่สองเครื่องนะครับ ผมได้มาหม้อแปลงมีอยู่สองเครื่องเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอตรวจอีกเครื่องหนึ่งถ้าเกิดมัน อาการเหมือนเดิมผมก็จะไม่ลงนะครับแต่ถ้าเป็นอาการใหม่เสียที่ตัวอื่นเดี๋ยวผมจะเสริมไว้ท้ายคลิปนะครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้นะครับสำหรับ power supply สามสิบ แอมป์นะครับสิบสองโวลต์นะครับเป็นเป็นรุ่นจีนธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าเกิดมีอาการ ไฟไม่ออกนะครับไฟไม่ออกออกประมาณออกน้อยนะครับสอง สาม สี่โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คดูนะครับเพราะว่าอาการนี้ไม่มีตัวที่เป็นหลักๆนะครับเป็นหลักๆไม่เสียนะครับ ก็คือวัดแล้วก็คือปกติเพียงแต่มีตะกั่วร่อนกับเจ้า วี อาร์ นะครับก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยสามารถใช้งานได้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ